โอมชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่ 19 เดือน 2 ปี 2024 วันนี้บาบามีเป้าหมาย ให้ลูกเป็นดวงญาณพิเศษและประกาศสิทธิ์ทั้งหมด โดยการตระหนักรู้ถึงพ่อด้วยพลังของการแยกแยะ บาบามองทุกคนตามสภาวะที่บาบาเป็น จึงเห็นคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันของเราแต่ละคน ทั้งๆที่เราอยู่ระหว่างเพียรพยายาม และยังไม่สมบูรณ์พร้อม ท่านจึงไม่ถูกกระทบจากสภาพที่เสียดุลของลูกๆ ด้วยสายตาเช่นนี้จึงหล่อเลี้ยง ปลุกเรียก นำลูกไปสู่สภาพที่แท้จริงดั้งเดิมของตน และค่อยๆจบสิ้นสภาวะที่เป็นเช่นปีศาจอย่างต่อเนื่อง คุณสมบัติพิเศษที่สุดที่เราแต่ละคนมี นั่นคือ เราคือลูกหนึ่งกำมือจากหลายๆล้าน เพราะเราคือผู้ที่ตระหนักรู้จักพ่อ และพูดจากหัวใจว่า บาบาของฉัน และประกาศสิทธิ์ต่อมรดกทั้งหมดของการกลายเป็นของท่าน เป็นเช่นเดียวกัน และด้วยความพิเศษ ของสติปัญญาที่มีพลังของการแยกแยะ แยกสัจจะ ที่มีสภาพที่ละเอียดอ่อน ออกจากสภาพที่หยาบและมีตัวตนของความหลอกลวง พลังแห่งปัญญาที่สูงส่งนี้ ทำให้เรากลายเป็นดวงญาณพิเศษ เรากลายเป็นดวงญาณที่มีพลังเช่นนั้นได้ เพราะเราตระหนักถึงพ่อผู้อยู่เหนือเสียง พ่อผู้อยู่เหนือเสียง ท่านมาสอนลูกๆให้อยู่อย่างปลดเกษียณ อยู่ในสำนึกรู้และสภาวะเดียวกับท่าน สมดุล บริสุทธิ์ และมีประสบการณ์ กับบ้าน ดินแดนเหนือเสียง อยู่กับความรู้สึก นิ่ง ว่าง เงียบ อยู่กับพ่อ ขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกแห่งเสียง ผู้ที่เข้าใจความรู้ จึงอยู่อย่างใส่ใจในการศึกษา รู้วิธีไตร่ตรองและสอนตนเอง ด้วยปัญญาภายใน ในสภาพที่ละเอียดอ่อน จึงไม่ใช่แค่ตีความตามตัวอักษร หรือเห็นตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ทุกสิ่งสะท้อน ให้เรากลับมาตรวจสอบและเห็นตนเองอย่างต่อเนื่อง จึงอยู่กับเป้าหมาย ของการสร้างสมคุณธรรมที่สูงส่ง เพื่อจบสิ้นธรรมชาติที่เป็นเช่นปีศาจ ตรวจสอบตนเองอยู่เสมอว่า ปัจจุบันฉันมีสภาพเช่นไร สอดคล้องกับเป้าหมายหรือไม่ โดยพิจารณาจากสำนึกรู้และสายตา ว่าเรานั้นมองเห็นทุกคนเป็นดวงญาณพี่น้องครอบครัวของพระเจ้า และเมื่อเชื่อมโยงสัมพันธ์กับผู้ใด เราได้ตระหนักว่าบาบาส่งเขามาให้กับเราเพื่อรับใช้ เพื่อให้การเติมเต็มบางอย่างหรือไม่ และเฝ้าจะเก็บรักษาทะเบียนประวัติ ของการเป็นผู้รับใช้ ด้วยสายตาที่สูงส่งไว้เสมอ ดังนั้นการดำเนินชีวิตของเราจึงใส่ใจตรวจสอบตนเองกับเป้าหมายเสมอว่า เรามองทุกคนด้วยสายตาเดียวกับพระเจ้าหรือไม่ มีธรรมชาติที่สูงส่งของการกระทำที่ให้คุณประโยชน์จากสภาพที่บริสุทธิ์ เช่นเหล่าเทพไหม โดยพิจารณาจากนิสัยต่างๆ ตัวอย่างเช่นการรับประทานอาหาร ก็มีการตรวจสอบว่า เรากำลังหล่อเลี้ยงร่างกายนี้ที่บาบาให้มา เพื่องานรับใช้ หรือเพื่อหล่อเลี้ยงความอยากปรารถนาตามสันสกาเก่า ที่เอาประโยชน์ จากอาหารที่เราชอบ จากรสชาติที่ถูกใจ โอม ชานติ